แน่นอนครับผม <laughs> แน่นอนครับผมเอาตัวเลขกลับมาก่อน 108 คิวที่สุดของเซิร์ฟเวอร์ผมขอต้องเปลี่ยนคำว่าที่สุดของไทย <laughs> ของต่างชาตินี่คือผมไปเห็นมาแล้วเป็นล้านกิโลจริงครับ <sighs> เครียด <laughs> เขาเปิดโปรทุกคนคือไม่รู้สิทุกคนไม่คิดว่าจะมีล้านกิโลแบบถ้าไม่โปรเนี่ยทำได้ยังไงผมว่า ต้องโปรแน่นอน <laughs> ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาทำยังไงซึ่ง bug ที่ผมใช้ก็คือน้องลิงใช่ไหมซึ่งไอ้เจ้าตัวล้านกิโลเนี่ยผมว่า skip เนี่ยอาจจะใช้ลิงแต่ว่าลิง skip ไม่รู้ <laughs> ท่านรู้ผมก็ทำล้านกิโลไปแล้วเอาไปว่านะครับนี่คือ Bone Blossom 6,000 กิโลที่สุดในประเทศไทยครับทุกคนโอ้ <laughs> วันนี้ไปแกล้ง FC กันดีกว่า <laughs> ผมเห็นหลายคนแล้วบอกว่าพี่เอา 6,000 กิโลนี้นะครับไปเสนอดูในการเทรดนะครับ <laughs> บอกเลยว่าจะกรีดการแค่ไหนไปดูครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นรหัสเราด้วยนะเผื่อ FC แบบจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้แน่นอนเลยนะครับหน้าตาเขียวแบบนี้ไปผมฟาร์มไปแล้วแหละนะครับประมาณ 30-40 อันนะทุกคนนะเดี๋ยวจะเวลาเทรดเนี่ยผมจะใส่ทั้งกระเป๋าไปเลย <laughs> เต็มกระเป๋าอะทุกคนไปเริ่มงั้นเราจะเริ่มจากการสุ่มเลยละกันนะทุกคนนะเซิร์ฟอะไรไม่รู้ไปก่อนครับตอนนี้อ้าวโอเคมาแล้วครับ ขออนุญาตประเดิมนะครับทุกคนประเดิมแบบนิ่มๆนะ ครับอ้าวพัง <laughs> เซิร์ฟให้กลับไปก่อนโอ้โหคอมเกือบเจ๊ง แค่นี้ก็รู้สึกตุ้ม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 นะเปิดเสียงหน่อย แล้วดู ขอโทษนะเพื่อนนะ <laughs> คือ ผมจะบอกอะไรนะครับแค่ผมเอาออกมานะทุกคนนะแค่โชว์ให้ดูเนี่ยเรียกได้ว่านะมันพังทั้งเซิร์ฟเวอร์จริงๆนะทุกคน <laughs> คือยืนอยู่ส่วนไหนเนี่ยก็จะมีแสงแบบนี้นะครับเต็มเซิร์ฟ ขอลองแกล้งก่อนนะทุกคนคือผมไม่ได้มีเจตนาแกล้งนะแต่ว่าผมขอเป็นคนชั่วคนหนึ่ง <laughs> ขอคลิปหนึ่งอะไรเนี่ย What is that? What is that? นั่นอะไรเนี่ยมันคือ Bone Blossom ครับเอาไหมเอาไหม <laughs> อันนี้ไม่ใช่ FC แต่ว่า อยู่ในการแกล้งผมแล้วกันอยากรู้ใช่ไหมคืออะไรใช่ไหม <laughs> น้อง <laughs> น้องน่าดูมากเลยอ่ะกำลังปลูกเจ้า sugar apple อันเล็กใช่ไหม เอา bug เลยครับทุกคนส่งเทรดไม่ได้ครับตอนนี้ ผมว่านะ <laughs> ผมว่าต้องออกเกมเข้าใหม่ ไม่น่าเลยครับ <laughs> ไม่น่าเลยใครที่อยู่ในตอนที่ผมไลฟ์สดแจกของเนี่ยก็คือเจ้านี้นะทุกคนผมมีข้อเตือนอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ได้ไปแล้วนะอย่าเอาเข้าเซิร์ฟแล้วก็เอาขึ้นเราลงแบบนี้นะทุกคนไม่งั้น แน่นอนครับว่าเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟนั้นจะระเบิดทันทีครับผมไม่เชื่อใช่ไหมผมไม่สามารถกดให้ของได้ด้วยนะครับ ดูนะไม่ขึ้นอะไรเลยครับมากลับมาแล้วครับ <laughs> นี่แหละ <laughs> ข้อเตือนเลยครับอย่าทำแบบผมนะไม่งั้นเซิร์ฟเวอร์พังเพื่อนขอโทษนะที่ทำให้ lag I have that ฉันก็มีมันเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ใหญ่อ่ะผมว่ามันก็ใหญ่นะเนี่ย อยากได้ใหญ่ๆไหมลองดูลองดู <laughs> พังแล้วเซิร์ฟนี้ลาก่อนเซิร์ฟนี้ตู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 อันนี้คือเซิร์ฟคนเดิมเลยครับทุกคนเห็นไหมอันนี้บ้านคนเดิมพังเลยที <laughs> เฮ้ยทุกคนเฮ้ยเซิร์ฟเวอร์พังจริง เล่นไม่ได้เลย โอเค ผมขอโทษ ผมจะไม่โชว์ออกมาแล้วครับทุกคน กดอันนี้คือผมกด EXC แล้วนะ กดออกไม่ได้พังไปหมดละ ค้างเลยทีนี้ <laughs> แค่ผล 6,000 กิโลอะไรจะขนาดนั้นได้สักทีได้ยัง คนโอ้โหเดี๋ยวคนเก่าหายไปแล้วทุกคนเซิร์ฟเวอร์เดิมพังไปแล้วแล้วมีเพลง background นี้อะไรเนี่ยแล้วปิดไม่ได้ด้วยนะอ้าว <laughs> ปุ่ม setting ผมหายครับทุกคนอ้าว โอ้โหพังไปหมดเลยตอนนี้เอาของก็หายอีกอ้าวไม่มีผลไม้กดอะไรไม่ได้ เฮ้ยทุกคนนี่ผ่านไปแล้วนะ5 นาที เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเกมผมเล่นไม่ได้จริงทุกคน โอ้ เอาแล้วไง เอาแล้วไงอันนี้บ่าย 3นะทุกคนนะ ผมว่ารอสัก 10-20 นาทีอ่ะโอ้อะไรเนี่ย <laughs> แค่เปิดคลิปเองนะเฮ้ยวันนี้เอาวันอะไรอีกว้าววันสุริยุปราคาเล่นไม่ได้แล้ววะทุกคนเฮ้ยนี่ผมพูดจริงเลยนะโอเคแต่เปิดคลิปยังไม่ทันได้แกล้งเลยคลิปนี้ก็ผ่านไปแล้ว 3-4 นาทีแล้วเนี่ยในเมื่อกดเซิร์ฟปกติไม่ได้นะครับลองเซิร์ฟแบบเซิร์ฟสุ่มแบบนี้นะครับทุกคนนะ มาไหมกลับมายัง <laughs> เฮ้ยเจมตรวจสอบ ID ผมหรือไงเนี่ยเฮ้ยนี่ผ่านมาแล้ว10 นาทีนะ โอ้โหไม่ได้ละ <laughs> ไม่ได้ละคลิปทำไม่ได้ทำนะคลิปวันนี้20 นาทีอะถ้าไม่ได้ก็น่าจะ GG ครับคลิปนี้ <laughs> โอ้โหแค่ป่วนเซิร์ฟเล็กน้อยเองโดนแบนเลยเนี่ยโอ้ย สวนกลับมาแล้วครับ <laughs> อันนี้ผ่านมา20 นาทีนะได้แล้วได้แล้วโอเคไป เราไปเทรดดีกว่าหาคนเทรดหน่อยโอ้ในที่สุดก็ได้แล้ว ไม่ทำเหมือนเดิมแล้วนะเราจะไม่โชว์แล้วนะครับทุกคนไม่งั้นเกม bug นะครับอ๋อหวัดดี FC นี่คนนี้ อันนี้เขา FC ใช่ไหม นี่เสื้อเรายุดด้วยนะน้องยูซึ่งน้องยูเนี่ยลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะร้านบิบกรด้วยนะครับแล้วก็ร้านผมด้วยนะรับฟาร์ม EXP นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยน้องกายใช่ไหมเสื้อเราอุ้ยเอาอะไรอะกิฟฟินนะเอานี่ <laughs> ไม่ใช่อันเดียวไม่ใช่อันเดียวเอาไปอีกเอาไปอีกดูมูลค่าทุกคนท่านบนนะ200 QA ครับ เดี๋ยวถ้าคลิปนี้เนี่ยฮาแล้วก็ชอบกันใช่ไหมเดี๋ยวคลิปหน้า1 ล้านกิโลเดี๋ยวคลิปหน้าเจอ <laughs> ขออนุญาตไปหาก่อน1 ล้านกิโลรู้สึกว่ากระเป๋านึงเนี่ยกระเป๋าเทรนนึงเนี่ยใส่ได้12ชิ้นนะครับทุกคน ใส่ได้12ชิ้นใช่ไหมเดี๋ยวผมเนี่ยจะหา1 ล้านกิโล12อันนะครับมาใส่ให้เต็มนี้เนี่ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปแกล้งคนที่ไม่รู้จักผมก็ได้นะ คนที่รู้จักผมอาจจะไม่ตะลึงเท่าไหร่แต่ถ้าแกล้งคนที่แบบเด็กฝรั่งเลย <laughs> น่าจะตะลึงน่าดูเลยนะแบบไม่เคยเห็นนะพี่เอาดี <laughs> เราพิมพ์ไปว่าแลกอะไรได้นะ <laughs> แลกอะไรได้นะไหนดูซิว่าเรานะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะ win หรือว่าเราจะ lose นะครับจะเทรดคุ้มหรือเปล่า12 ชิ้นนี้อ้าวเทรดเลยครับ โอ้โหได้ DY มานะครับทุกคนโอ้ใช้ย่อยนะคนนี้เทรดแรกก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เราจะหาคนเทรดที่ไม่ใช่เพื่อนผมได้ไหมแบบนี่น้องไฮน้องไฮน้อง <laughs> อันนี้ไม่รู้จักผมแน่นอนต้องหาคนที่ไม่รู้จักผมสิใช่ไหมเขาจะได้แบบตะลึงได้แบบชัดเจนนะไม่ต้องห่วงว่าจะออกคลิปใช่ไหมน้องไฮน้องไฮดูซิน้องไฮน้องไฮ <laughs> เพิ่งเริ่มเล่นด้วยหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะว่าเงินเท่าไหร่โอ้ยอะไรอะ กิฟฟิน2ตัวเหมือนเดิมครับผมเนี่ยโอ้รวมๆคือ1 QI อ้าวโอ้ <laughs> โดนปฏิเสธเอาผมรู้แล้วครับผมเนี่ยต้องหาคนที่ไม่รู้จักผมครับทุกคน นะครับจะได้แลกแบบแฟร์ๆเผื่อบางที FC เนี่ยแหมให้แบบ <laughs> ให้ไปเลยอะไรเงี้ยนะครับไปหาเซิร์ฟอื่นต่ออ่ะรอบนี้โอ้พระจันทร์สีเลือดครับคืนนี้ไม่มีคนรู้จักผมนะอ่ะลองดูซิถ้าไม่รู้จักกัน จะตะลึงแค่ไหนผมจะ target นะครับเป็นคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ละกันนี่ 300B นะครับเดี๋ยวให้สักผลหนึ่งแล้วกันเนาะแจกไปด้วยนะ ลองดูซิว่า <laughs> เขาจะเอาอะไรแลกโอ้แต่ว่าน่าจะเพิ่งเข้ามาครับคนนี้อ่ะระหว่างนี้ก็มีคนหนึ่งครับ 1000B ครับคนนี้ BB BBB ส่วนมากจะ FK กันนะครับเกมนี้ FK แบบติด mutation นะครับติดผลไม้อะไรอย่างนี้นะคนนี้คือน้อง ท็อกซิก ท็อกซิกก็มีแค่ 100,000B เองเราอ่ะให้ไปครับ เอาไหมเอาไหมเอาไปเลยครับ100ล้านล้าน B ครับ <laughs> 100 ล้าน B โอ้ให้อะไรมาเนี่ย เราโชว์ไปก่อนเลยนะครับทุกคนดูสิคนนี้จะเอาอะไรให้แต่ว่าคนนี้เขาน่าจะเริ่มต้นใหม่จริงนะทุกคนนะเนี่ยเอาไปเลย1ผลน้องบอกเลยว่าผลเดียวเนี่ยเริ่มต้นชีวิตใหม่เรียบร้อยครับขอบคุณครับโอ้พิมพ์ภาษาอะไรมาเวียดนามเหมือนนั่น ไม่เฮิงหลอย <laughs> อ่านไม่ออกอ่ะเหยื่อคนต่อไปครับเทโยหวยเทหวยต้อย <laughs> อ่านว่าอะไรทุกคนโอ้โหมาทั้งหมู่บ้านเลยหรือไงเนี่ย <laughs> โอ้โหมาทั้งหมู่บ้านเลยครับสัตว์เลี้ยงโอ้โหเยอะเลยAccept มาแล้วด้วย <laughs> Accept มาแล้วด้วยเดี๋ยวว่าน่าจะเป็นมือใหม่นะครับทุกคนนะเราก็ช่วยกันนะครับเฮ้ยใครชักอะไรออกมาเฮ้ย พึ่งให้ไปเฮ้ยอย่า <laughs> อย่าเดี๋ยวเซิร์ฟพังอ่ะเดี๋ยวผมว่านะผมต้องไปหาคนเทรดแบบต้องมีเขาเรียกว่าต้องมีสัตว์เลี้ยงด้วยเนาะจะได้เทรดมันๆนะอ่ะคนนี้ให้ฟรีเลยแล้วกันมาเอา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 ก่อน ทำไมเกิดอะไร <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับน้องไอมิสอ่ะเอาไปก่อนเอาไปก่อนไม่พูดละเกมนี้ <laughs> อะไรครับเนี่ยทุกคนเดี๋ยวหาคนมีเงินแป๊บหนึ่งจะได้เทรดแบบเสร็จสัตว์เลี้ยงโหดๆนะครับเรียกได้ว่าคนนี้มี100น่าจะ100ล้านบีนะเท่ากับผลไม้ของผมผลหนึ่งครับผม <laughs> เอาไปเพิ่มอีกนะครับ คนไหนอะต้องหาคนเทพๆอุ้ยคนนี้มีปูยักษ์ขอแลกปูยักษ์ได้ไหมเนี่ย ปูยักษ์เหรอน้องน้องรีโอแป๊บหนึ่งนะน้องรีโอเดี๋ยวขออนุญาตลองดูนะว่าจะได้ปูยักษ์ไหมครับวันนี้ขอปูยักษ์ได้ไหม เราต้องเสนอนะครับทุกคน ว่า เอานี้เอาไม่ใช่นี้ต้อง 6,000 กิโลครับผม What you need คุณต้องการอะไรต้องการปูยักษ์แค่ตัวเดียวครับ ตัวเดียวผมให้หมดกระเป๋าเลยครับ ดูซิวันนี้จะได้หรือเปล่านะน้องปูยักษ์ปูไทยของเรานะครับ <laughs> ปูไทยอร่อยถึงใจใครทานเพลงนี้นี่น่าจะแก่น่าดูโอ้เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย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 เป็นเล่นไปเป็นเล่นไป เฮ้ยทุกคน อ๋อ โอ้ ปูยักษ์ครับ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยวัด <laughs> คุ้มหรือเปล่าทุกคนว่า ผมว่าคุ้มไหมคุ้มไหม <laughs> ไม่รู้ว่าผมเอากลับบ้านแล้วไปแล้ว <laughs> เฮ้ย โอ้ ได้ปูมาครับโอ้ได้ปูไทยมาโอ้โอ้เน้นสวยนะทุกคนนะปูยักษ์ครับตัวนี้เป็นปูยักษ์แล้วก็ใจแอนบีไปอีกทีนึงนะเรียกได้ว่ายักษ์2เท่าเลยไม่รู้คุ้มไหมนะโอ้แต่ได้ปูยักษ์มาเขาก็ได้ผลยักษ์ของผมไปดูโหเต็มเซิร์ฟนะเต็มเซิร์ฟ <laughs> น่ากลัวอยู่นะทุกคนดูเต็มเซิร์ฟเลยครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเอา1ล้านกิโลไปเทรดสัตว์เลี้ยงยักษ์โหดๆดีกว่าโอเคตอนนี้ผมได้สัตว์เลี้ยงยักษ์นะครับมาตัวหนึ่งแล้ว สำหรับผมคือคุ้มนะก็เพราะว่าผมสามารถใช้แรคคูนเนี่ยปั๊มคืนนึงเนี่ยก็ได้สัก100ผลอีกนะก็คือได้เรื่อยๆนะครับผลไม้เรา เซิร์ฟพังแน่นอนผมว่าผมต้องรีบออกเซิร์ฟนะโอเคผมรู้แล้วเป้าหมายเรานะครับก็คือตัวยักษ์ครับอันนี้ raccoon โอ้ไม่ใช่ raccoon ด้วยนี่ 1% 1% อ้าว 1% ยักษ์อยู่ตัวนี้แต่ว่าคือติด giant ใช่ไหม giant ก็คือทำให้ใหญ่ อาจจะยักษ์ไม่แท้แต่ว่าเจ้าตัวปูเนี่ยยักษ์แท้นะครับทุกคนนะครับผมดูแล้วเพราะว่าเขาน้ำหนักเนี่ยดูเวลแค่39น้ำหนัก24นะครับถ้าเวล100ก็น่าจะน้ำหนักสัก70นะโอ้โหตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากใช้เล่นเลยนะครับทุกคนอ่ะหาคนเก่งๆอีกครับคนเก่งอีกสักคนหนึ่ง โอ้นกนี้อยากได้จังเลยอ่ะ โอ้นกฟ้าอีกตัวหนึ่งครับไม่เคยมีเลยครับชีวิตนี้ โอเคสัตว์เลี้ยงคนนี้น่าสนใจครับ น้องเบรมนะอ่ะจำไว้ก่อนมีตัวหนึ่งทุกคนน้องเบรมดูสิขอ trade หน่อยได้ไหมขอเจ้านกหน่อยนกฟ้า เบรมขอนกฟ้าได้ไหมเขาบอกว่าขอหน่อยนะ ไม่เอา trade สงสัยอันเดียวจะไม่พอ <laughs> สงสัยอันเดียวจะไม่พอนะครับ2อันเป็นไง ขอ2อันเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ <laughs> ไม่มีนกฟ้าน่าจะห่วงน่าดูงั้นชิ้นที่3ครับผม <laughs> ทำไม่ได้ก็ชิ้นที่3ต่อครับเป็นไงตะลึงไหมล่ะ 6,000 กิโลเลยนะ ขอ bluebird ได้ไหมนกฟ้าเนี่ยเขาบอกว่า 4QI โอ้โห 4QI อ่ะเพิ่มอีก 4QI ก็ได้อ่ะโอเคโอเคผมได้แล้วครับได้แล้ว เอา <laughs> ซาบราอะไรเนี่ยทุกคนก็ไม่เป็นไรนะได้น้องปูยักษ์มาตัวหนึ่งเย่ <laughs> นะครับน่ารักมากโอเคเดี๋ยวหา1ล้านกิโลแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวจะมาเทรดอีกนะครับหาสัตว์ยักษ์ต่อนะโอเคเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ประมาณนี้น่ารักจัง <laughs> ได้เข้ามาในสวน See you ครับโอ้อะไรครับเนี่ยเปลี่ยนใจใช่ไหมแต่รอบนี้ไม่แถมโบนซ่อมนะบอกเลยโอ้หาไม่ได้แล้วเจ้านก ดีใจจังเย้ ได้มาครับนกโอเคเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ